สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตสาวมาด เมกะแดนซ์ลบภาพอดีตนักร้องดังชีวิตยิ่งกว่าละครสำหรับนักร้องลูกทุ่งเจ้าของผลงานเพลงสาวลาดพร้าวและดาวมหาลัยอย่างสาวมาด เมกะแดนซ์หรือภทรชล ชมวงค์ที่จากที่เคยอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่เคยทำงานได้ได้วันละเป็นแสนจากคอนเสิร์ตมีบ้านหลังใหญ่โตแต่พอไม่สบายเงินที่มีต้องเอามารักษาตัวเองให้กลับมาเดินได้ให้เป็นปกติอีกครั้งจนแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวและพอจะลืมตาอ้าปากหวังจะได้จากการสร้างหนังก็กลับไม่ประสบความสำเร็จดังหวังสามีที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็ได้เลิกราแยกทางกันไปโดยเจ้าตัวเล่าว่าจะขายบ้านที่อยู่ตอนนี้ขายแล้วจะเอาเงินไปใช้หนี้ค่าทำหนังติดเขาไว้ล้านกว่าบาทเหลืออีกนิดหน่อยจะไปซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่บ้านหลังนี้มันใหญ่อยู่กับน้องสาวแค่สองคนที่มีกินมีใช้ทุกวันนี้เพราะนายห้างทวีชัยค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ดูแลค่ะส่งเงินมาให้พอได้อยู่ได้กินและหมอที่โรงพยาบาลก็รักษาให้ให้กินข้าวถ้ารักษาตัวเองหายเดินได้ก็จะกลับไปทำงานกับนายห้างค่ะเพราะท่านดูแลเราเป็นอย่างดีคงไปไหนไม่ได้ท่านดูแลเราเป็นอย่างดีมีบุญคุณกับเรามากตอนนี้ก็พยายามทำกายภาพจะได้เดินได้เร็วๆส่วนลูกสาวอยู่อุดรธานีกับปู่ย่าไม่ได้เจอลูกเลยเพราะทางนั้นเขาเอาไปเลี้ยงเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะต้องดูแลตัวเองก่อนก่อนจะทำหนังเคยถึงขั้นไม่มีเงินซื้อข้าวกินไปขอข้าววัดกินเพราะที่หามาได้ตอนยังเป็นนักร้องก็เอามารักษาตัวเองหมดขายบ้านหลังสิบเอ็ดล้านมาซื้ออยู่แถวเกษมราษฎร์แล้วก็ขายไปมาซื้อบ้านหลังนี้ชีวิตถึงขั้นไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเพราะคุณครูบอกว่าต้องเอาเงินไปโรงเรียนวันละห้าบาทแต่วันนั้นไม่มีเลิกเรียนลูกกลับบ้านมาบอกว่าทำไมไม่เอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนก็บอกลูกว่าลืมแต่ที่ไหนได้เราไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ